รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ PPTV HD ช่อง 36 เสนอรายการ
อัสสลามอะลัยกุม
ขึ้นตัวหนังสือวิถีชีวิต ขึ้นตัวหนังสือวัฒนธรรม ขึ้นตัวหนังสือศิลปะ ขึ้นตัวหนังสือศาสนา ขึ้นตัวหนังสือสังคมพหุวัฒนธรรม ภาพทุ่งนาเห็นรวงข้าวเหลืองอร่าม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอัสลามมูลัยกุม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิต ศิลปะวัฒนธรรม และศาสนาของสังคมพหุวัฒนธรรม รวมทั้งมุสลิมสายกลาง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจอันดีในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของทุกศาสนาทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ขึ้นตัวหนังสือชื่อตอน บ้านทรายขาว วิถีชุมชนสองวัฒนธรรม เปลี่ยนภาพ คนในหมู่บ้านใส่บาตรตอนเช้า
วันนี้เราอยู่กันที่บ้านทรายขาวตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับ หมู่บ้านที่สะท้อนถึงการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของสองวัฒนธรรม ทั้งชาวไทยพุทธและชาวมุสลิมได้อย่างกลมเกลียว เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี และสร้างความสันติสุขในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของคนในชุมชน นอกจากนี้เรายังพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรม ของดีของอร่อยประจำหมู่บ้าน ช่วงหน้าติดตามรับชมกันนะครับ
ตัวอย่างช่วงต่อไป
ตำบลทรายขาวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการปกครองในส่วนของท้องที่เนี่ยเราปกครองแบบเพื่อนแบบพ่อปกครองลูกเหมือนที่พ่อหลวงได้เคยกล่าวขานไว้
เราอยู่กันมาตั้งแต่นานแต่เราต้องประพฤติปฏิบัติอยู่ในคุณธรรมของศาสนาเมตตาช่วยเหลือซึ่งกันกัน
อัสสลามอะลัยกุม
ภาพไกด์กำลังทำความสะอาดรถจิ๊บในตอนเช้า ไกด์และพิธีกรเดินทางด้วยรถจิ๊บ พิธีกรเดินเข้าร้านอาหาร ลูกค้ามุสลิมจำนวนมากซื้ออาหารในร้าน ภาพข้าวยำ ภาพไก่ทอด
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารเช้านะครับ ซึ่งก่อนที่จะเดินทางมาที่ร้านอาหารเนี่ยต้องบอกว่าตื่นขึ้นมาอากาศดีมากๆเลยทีเดียว และก็พอมาถึงที่ร้านอาหารนะครับ ต้องบอกว่ารู้สึกหิวขึ้นมาทันที เพราะว่าอาหารบนโต๊ะที่ตั้งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะครับ และถึงเวลาที่สำคัญแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นด้วยข้าวยำกันก่อน
ภาพคลุกข้าวยำในจาน พิธีกรกินข้าวยำอย่างอร็ดอร่อย
และอีกหนึ่งเมนูที่ผมยังไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน และวันนี้จะกินเป็นครั้งแรกพร้อมๆกับคุณผู้ชมกัน ละแซครับ
พิธีกรกินละแส
รสชาติมันจะออกหวานหน่อยนะ มันมีความนุ่มและผสมกับเหมือนเป็นกะทิแล้วก็มีผักด้วย วันนี้สุดยอดและก็ฟินมากๆเลยครับ
ภาพไกด์กับพิธีกรเดินทางด้วยรถจิ๊ป บรรยากาศข้างทางเห็นต้นไม้และแสงอาทิตย์
ช่วงนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหมู่บ้านทรายขาว อำเภอโคกโพนะครับหมู่บ้านที่มีประวัติศาสตร์ และความโดดเด่นไม่ว่าเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันของสองวัฒนธรรม ซึ่งจะให้ผมเล่าเนี่ยผมคิดว่าคงจะไม่ได้แก่นลึกซึ้งไปมากกว่าคนนี้แล้วนะครับ ขอต้อนรับคุณสมานศรีปูเตะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงความโดดเด่นของหมู่บ้านทรายขาวแน่นอนครับ ได้รับการกล่าวขานเป็นอย่างดีว่าที่นี่เขาอยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข ไม่ทราบว่าการที่จะทำให้หมู่บ้านทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิมอยู่ได้กันอย่างมีความสุขแบบนี้ ต้องมีวิธีมีกระบวนการยังไงบ้างครับ
ครับขออนุญาตแนะนำตำบลทรายขาวนิดนึงนะตำบลทรายขาวแบ่งออกเป็น6หมู่บ้านนะฮะ
ครับ
มีพี่น้องที่นับถือศาสนาพุทธ3หมู่บ้าน พี่น้องนับถือศาสนาอิสลามและ3หมู่บ้านนะฮะ
อย่างละครึ่งเลยนะครับ
อย่างละครึ่งเลยนะฮะการปกครองในส่วนของท้องที่เนี่ยเราปกครองแบบ
ครับ
เพื่อนแบบพ่อปกครองลูกเหมือนที่พ่อหลวงได้เคยกล่าวขานไว้นะฮะนี่ก็คือวิถีชีวิตของคนทรายขาวจริงๆส่วนใหญ่ทำเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ครับผมการเป็นอยู่ของพี่น้องในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยทั้ง6หมู่บ้านเนี่ยอยู่แบบพหุวัฒนธรรมคืออยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทั้งพี่น้องไทยพุทธและพี่น้องนับถือศาสนาอิสลามครับผม
ครับ ครับ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้เขาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
คือส่วนหนึ่งก็ฮะที่ผมอยากเน้นตรงนี้คือในส่วนของบรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ดำเนินชีวิตมาต่อเนื่องกันโดยเฉพาะว่าการเป็นผู้นำท้องที่เนี่ยโดยเฉพาะตำแหน่งกำนันเนี่ยเขาจะสลับสับเปลี่ยนกันระหว่างพี่น้องไทยพุทธและมุสลิม
ครับ สลับยังไงครับ
คือสมมติว่าเนี่ยผมรอบนี้ก็ผมเป็นมุสลิมหลังจากผมจะต้องเป็นพี่น้องไทยพุทธสองก็คือภาษา
ครับ
ภาษานี่คนบนทรายขาวนี่จะพูดภาษาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพุทธและพี่น้องมุสลิมคือในส่วนของพี่น้องมุสลิมเนี่ยเขาจะพูดภาษายาวีส่วนใหญ่แต่พี่น้องที่นี่พูดภาษายาวีไม่ได้ไม่ค่อยได้ครับผมสามก็คือเป็นพี่น้องเดียวกัน
อ๋อนี่ ครับ ครับ
อาจจะมาจากพ่อแม่คนเดียวกันแต่แตกต่างกันนับถือศาสนา
ครับ
นั่นก็มีส่วนหนึ่งและก็ ส่วนหนึ่งก็คือภาวะการเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำในส่วนของท้องที่ท้องถิ่น
ครับ
และก็ผู้นำตามธรรมชาติ อย่างผู้นำศาสนาก็ดีได้ทำให้ชุมชนตรงนี้เนี่ยทำอะไรเนี่ยก็จะทำกิจกรรมร่วมกันมาตลอดไม่ว่าจะฝั่งของพี่น้องไทยพุทธว่าพี่น้องมุสลิมสิ่งไหนที่ ทำแล้วในส่วนของพี่น้องมุสลิมที่ไม่ผิด
ครับ
หลักของศาสนาเนี่ยเราสามารถทำร่วมกันได้ตลอดไม่ว่ากิจกรรมเหล่านั้นจะมีขึ้นในฝั่งไหนจะเป็นขึ้นอยู่ฝั่งในวัดหรือว่าในส่วนของมัสยิดก็ดี
คือยกตัวอย่างกิจกรรมสักนิดได้ไหมครับ
ที่จริงกิจกรรมเรามีเยอะนะไม่ว่ากิจกรรมในส่วนของกีฬาก็ดีแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมโดดเด่นในส่วนของทุกปีก็คือเป็นปฏิทินของตำบลก็คือวิถีชีวิตการกวนอาซูโรเข้าใจง่ายๆก็คือเข้าพญาทิพย์
ครับ ข้าวพญาทิพย์ครับ
ที่ส่วนการกวนอาซูโรนี่เป็นกิจกรรมของฝั่งพี่น้องมุสลิม
ครับ
แต่พี่น้องไทยพุทธก็ไปร่วมกวน
แล้วทางฝั่งของพี่น้องชาวไทยพุทธที่จัดกิจกรรมแล้วพี่น้องของชาวมุสลิมมาร่วมกิจกรรมครับมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
คือในส่วนของพี่น้องไทยพุทธก็อาจจะว่าในส่วนของงานศพก็ดีงานแต่งก็ดีเนี่ยพี่น้องมุสลิมก็มาหุงทำอาหารกันมันลักษณะว่าทำอาหารงานศพก็ต้องไปเยี่ยมซึ่งกันและกันในกรณีก็เสียชีวิตขึ้นมา
ครับ อ๋อครับครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งพี่น้องไทยพุทธหรือฝั่งพี่น้องมุสลิม
ครับ
เนี่ยการเยี่ยมเยียนตรงนั้นมันส่อเห็นถึงความผูกพัน นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้คนในที่นี่เนี่ยอยู่เหมือนพี่เหมือนน้องครับผม
ครับ และวันนี้ต้องขอบคุณคุณสมานศรีภูเต้มากเลยนะครับที่ทำให้เราได้รู้จัก บ้านทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีได้มากขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ภาพมุมสูงเห็นวัดและบ้านเรือน ขึ้นตัวหนังสือชื่อตอน บ้านทรายขาว วิถีชุมชนสองวัฒนธรรม เปลี่ยนภาพป้ายชื่อวัดทรายขาว มณฑปภายในวัด ภาพมุมสูงเห็นโบสถ์
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดทรายขาวตำบลทรายขาวนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องบ้านทรายขาวแน่นอนครับมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากมายซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกับท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดทรายขาวกันนะครับพระอาจารย์ครับอยากให้พระอาจารย์เล่าถึงความเป็นมาของการสร้างวัดทรายขาวครับอาจารย์
วัดใจข้าวนี้ผู้ที่สร้างวัดนี้ขึ้นมามาจากมาเล
ครับ
ก็เรียกว่านายดาบแต่ไม่นั้น นายดาบมันก็ มาปราบปรามพวกโจร
ครับ
ทีนี้ก็มาปักที่ทรายขาวก็สร้างวัดนี้ขึ้นมาวัดนี้ก็
ครับ
ประมาณก็200 ปีได้มาเลย
กับวัดกับมัสยิดสร้างพร้อมๆกันไหมครับอาจารย์
มัสยิดนี่ก็สร้าง300 ปีแล้วมัสยิดนั้นที่ได้สร้างมัสยิดมา ก็มาเอาเสา
ครับ
เอาไม้จากวัดทรายขาวไปสร้าง คือแต่ก่อนนั้นโรงเรียนวิทยาลัยมาขึ้นนี่ทั้งหมด
ทางเช่าไทยพุทธมุสลิมขึ้นมาเรียนที่วัดหมดเลย
นั้นมันนี่หมด แต่ก่อนโรงเรียนเอาลงมาไม่
อ๋อ ครับ
ที่โรงเรียนนั้นสร้างทีหลัง
ถึงเราเทวัดเนี่ยนอกจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือทางชาวไทยทางชาวมุสลิมมาเรียนเทวัดแล้วเทวัดเนี่ยมีการประกอบกิจกรรมอะไรเทวัดมีส่วนรวมกันทางชาวไทยและก็มุสลิมมั่งครับอาจารย์
ใช่ อ๋อกิจการมีหลายอย่าง การบริหารก็คนอิสลามก็มาบอกเข้ามา
อ๋อก็คือชาวไทยพุทธบวชแล้วไปบอกคนอิสลามถึงก็กลับมาที่วัด
นั่นก็มาช่วยสมัยนั้น อาตมาภาพจำอยู่นะ
ครับ
คนอิสลามมาบวชที่นี่ มาบวช ลูกชาวปัญชากันนี่เหรอ
คนอิสลามมาบวชในวัดนี่นะครับอาจารย์
นั่นคนอิสลามบวชแต่ก่อนนี้ก็เสียไปแล้วถึง อิสลาม คนหนึ่งชื่อว่าดำชื่อนายดำ
ครับ ครับ
มานอนอยู่อาตมา นอนอยู่
อ๋อคือเขาเป็นอิสลามแต่ว่ามานอนกับอาจารย์
นั่นนะ นอนกันนี่นะ
ครับอาจารย์ครับถึงกับการอยู่รวมกันพันเนี่ยคือผมว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเห็นนะครับนะเพราะว่าเจ้าไทยมุสลิมมานอนในวัดมาหาพระอะไรปะเนี่ยถึงเจ้าไทยพระก็ไปมัสยิดบางปะเนี่ย
นั่นไปนะ
จะไม่ค่อยเห็นที่ไหนอยากถามอาจารย์พนีว่าเขาใช้หลักธรรม ของศาสนาพุทธใดๆครับถึงทำให้เราได้อยู่กันได้ ไม่แตกต่างไม่แตกแยกกันสำหรับชาวไทยพุทธและก็มุสลิมครับอาจารย์ให้อาจารย์ หลักธรรมครับของศาสนาเราครับอาจารย์มี
หลักธรรมก็ มันมีอะไรก็ต้อง แต่หลักธรรมก็เมตตาเมตตาถึงกันและกัน เมตตาช่วยเหลือถึงกันและกันจึง พูดว่า เราอยู่กันมา ตั้งแต่นานจึงอาตมาก็ชวนตัวเองมาใหม่มาคุยกัน
คืออาจารย์ชวนอิหม่ามมาคุยเดกุฏิ
คุยกันนะ ผู้เป็นนำศาสนา
ครับ
เราก็เป็นผู้นำศาสนาเรามาคุยกันแต่เราต้องประพฤติปฏิบัติอยู่ในคุณธรรมของศาสนาศาสนาของคุณก็ต้องวัดไปตามศาสนาของคุณ
ครับ
ศาสนาของเราก็ตามศาสนาของเรา
ครับ
แต่เราหนักแข็งแรงกัน
ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เจ้าวาดวัด ทรายขาวนะครับที่ได้มาพูดคุยได้มาเล่ากิจกรรมดีๆเรื่องราวดีๆให้เราได้ฟังกันวันนี้กราบนมัสการครับ
ดีโชคดี
ภาพไกด์กับพิธีกรเดินทางด้วยรถจิ๊ป ป้ายชื่อมัสยิดบ้านควนลังงา เห็นมัสยิดสองหลัง
ตอนนี้ผมอยู่ที่มัสยิดบ้านทรายขาวนะครับซึ่งถือว่าเป็นมัสยิดที่มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจซึ่งผมคงจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังไม่ได้เท่ากับท่านผู้นี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับท่านอิหมัมประจำมัสยิดบ้านทรายขาวกันสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ท่านอิหมัมครับรู้สึกว่า มัสยิดของบ้านทรายขาวนี่มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอยากให้ท่านเล่าให้ฟังแนวคิดในการสร้างมัสยิดนะครับ
จะบอกว่าในช่วงต้นไทยอยุธยานะครับช่วงนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาได้หนีศึกมานะหนีศึกมา
ครับ ครับ
เมื่อนี้มาท่านก็พบคัมภีร์เล่มหนึ่งท่านคนนี้มาถึงแถวเนี้ยท่านก็บังเอิญ
ครับมาถึงบ้านทรายขาวนี่นะครับ
ข้าที่มาใส่ขาวเนี่ยบังเอิญไปตกลงในบ่อรางนะเป็นบ่อรางก็อยู่ที่นั้นไม่รู้กี่วันนั้นอยู่ที่นั้นนั่น
ครับ
ก็ปรากฏว่ามีชาวบ้านไปเจอ ก็เลยช่วยกันดึงขึ้นมาก็ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้แกถือหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง
อ๋อ
ก็พอมาเปิดดูก็ปรากฏว่าเป็นคัมภีร์อัลกุรอานที่เขียนด้วยมือนะสวยมากครับผู้หญิงคนนี้เป็นคนต่างพื้นที่ แล้วก็ ชื่อว่าตุมุเนาะ
ครับ
ตุมุเนาะแต่ชาวบ้านนี้ที่นี่เขารู้จักว่าตุยัง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นแกก็อยู่ที่นี่แล้วก็เริ่มจะพูดเริ่มจะคุยเกี่ยวกับเรื่องสร้างมัสยิด
ครับ
ก็เลยมีท่านเจ้าวาดคนหนึ่งชื่อว่าท่านมานแกก็เป็นท่านเจ้าวาดที่วัดไซขาวแกอยู่ใกล้เคียงนี่เองแกก็ไปมาหาสู่กันตลอดอิหมัมกับท่านเจ้าอาวาสคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันด้วยเพราะฉะนั้นก็วันว่างนั้นก็คือมีท่านอิหมัม
ครับ เจ้าวาด ครับ ครับ
ก็มาปรึกษาหารือกันกับชาวบ้าน
ครับ
ว่าจะสร้างมัสยิดเลยสร้างแบบไหนมัสยิดไม่รู้ลักษณะแบบมันแบบไหนไม่รู้ก็เลยออกแบบมาคือระหว่างสองชุมชนระหว่างท่านอิหมัมเองกับท่านเจ้าอาวาส
เจ้าวาด
คิดไปคิดมาคือใครๆกับศาลากันไปเรียน
อ๋อโอเค
ถ้าเรามองภาพก็คือคงจะประมาณนี้ใช่ไหมนะนี่คือมัสยิดนะครับมัสยิดแต่ว่าวันนี้ก็คือมีการบูรณะมาแล้ว
ครับ
ครับหลังจากออกแบบเรียบร้อยแล้วก็เลยช่วยกันไปเอาไม้มาจากต้นภูเขาสันกาลาคีรีนะอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะที่ว่าพี่น้องเราก็มีความใกล้ชิดกับพี่น้องพุทธเพราะว่าส่วนนึงคือเขามีความร่วมมือร่วมใจกันในการสร้างมัสยิดหลังนี้นะจนสำเร็จคือทางพี่น้องทางพุทธทางมุสลิมมารวมกันทำเลยตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะยากต้องค่อยใช้ความพยายามสูงกว่าจะเสร็จแต่ละตนก็ที่นี่คือน่าว่าจะแปลกกว่าที่อื่นนะเพราะว่าที่นี่มันมีมัสยิดอยู่สองหลังด้วยกันปกติแล้วหนึ่งหมู่บ้านก็จะมีหนึ่งมัสยิดก็คงจะแปลกทั้งประเทศเลยผมว่านะแล้วก็ใช้ประโยชน์ทั้งสองเลย
ท่านอิหม่ามครับเรื่องของลักถ้ำที่เราฉายซ้อนนะครับให้คนได้อยู่กันด้วยความหลากหลายเพราะเราอยู่ต่างชาวไทยพุทธและมุสลิมนี่เราฉายลักถ้ำอะไรครับ
เรานี้เราสร้างมาจากชายหนึ่งหญิงหนึ่ง แล้วก็ให้เรานี่แตกออกมาเป็นผักเป็นพวกเป็นโพเป็นขนาดเป็นกลุ่มแตกต่างกันมาเลยคือภาษาก็ไม่เหมือนกันทั่วโลกนะการใช้ชีวิตประจำวันก็ไม่เหมือนกัน เรื่องหลักศาสนาก็ไม่เหมือนกันการกินอาหารก็ไม่เหมือนกันการเครื่องแต่งกายก็ไม่เหมือนกันนี่แหละคือความแตกต่างคำสอนอันนี้แหละที่เราให้เราได้สับซึ้งว่าเรานี่ไม่ใช่ใครที่นะเราเป็นพี่น้องกัน
ครับแล้วขอขอบคุณท่านอิหม่ามมากเลยนะครับวันนี้ที่ให้ความรู้กับเรามากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินชมรอบมัสยิดนะครับ
ครับครับได้ครับได้ครับเชิญเลย
ภาพเสามัสยิดสีส้ม ประตูสีน้ำตาล3บาน ในมัสยิดเห็นเสาสีเขียวหลายต้นเรียงกัน
ไอ้นี่เขาเรียกว่ามิมบัตครับมิมบัตตอนนี้กำลังบูรณะอยู่ <laughs> ยังมิมบัตคือสถานที่เทศนาเรื่องศาสนาเพราะมุสลิมทุกคนถ้าไม่ได้เรียนที่ไหนนะ
ครับ
ทุกสัปดาห์จะต้องได้เรียนที่เนี่ยเขาบอกเรื่องศาสนาบอกเรื่องความสำเร็จของมนุษย์จะทำอะไรอะไรอะไรต่ออะไรเขามีการบรรยายก่อนจะละหมาดคือ
ใช้เวลาสอนนานไหมครับ
ไม่นานประมาณ
ก่อนที่จะละหมาด
15 นาที
ภาพพิธีกรคุยกับอิหม่ามหน้าแท่นแสดงธรรม เห็นมัสยิดสองหลัง บ่อน้ำบาดาล
นี่สร้างประมาณมัสยิดเลย
ครับ
น้ำมันเป็นความจำเป็นกับพี่น้องที่จะละหมาดมีสายน้ำ3สายเลยมาจากนี้แล้วก็ไม่แห้งฤดูแล้งก็ไม่แห้ง
ภาพไกด์และพิธีกรเดินทางออกจากมัสยิด
อัสสลามมูอาลัยกุม
ภาพด้านหน้าอาคารทอผ้า ป้ายชื่อผ้าจวนตานี ผ้ามัดหมี่หลากสีหลายลาย เส้นด้ายสีน้ำตาลและขาว ผ้ามัดหมี่สีชมพูและสีดำ
และที่นี่คือกลุ่มทอผ้าบ้านทรายขาวนะครับถือว่าเป็นการรวมของชาวไทยพุทธและมุสลิมนะครับผ่านทางผืนผ้านะครับซึ่งวันนี้เราจะได้มาคุยกับประธานชมรมกลุ่มทอผ้าบ้านทรายขาวกันนะครับการติดตั้งกลุ่มทอผ้าบ้านทรายขาวนี่พี่คือมีวัตถุประสงค์อะไรครับพี่
อ๋อเริ่มแรกก็คือเรามีต้นทุนเดิมอยู่แล้ว ทีนี้พวกเราก็เลย น่าจะมีการจัดตั้งกลุ่มค่ะเพื่อหนึ่งวัตถุประสงค์ก็คืออนุรักษ์ลายผ้านี้ให้คงอยู่ให้ลูกหลานได้รู้จักสองก็คือสร้างรายได้ให้กับสมาชิกใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เสริมรายได้ค่ะสามก็คือว่าให้คนในชุมชนนะคะมีความรักสามัคคีกันค่ะระหว่างไทยพุทธมุสลิมพอเราอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะความเชื่อมโยงเป็นพี่น้องคือไม่ใช่ว่าอยู่ปีหนึ่ง2 ปีแต่ว่าเราอยู่กันมาเป็น10 ปีนั่นแหละความรู้สึกที่เรารู้สึกด้วยกันนะคะมันมาเกินกว่าคำว่าเพื่อนมันนั่นแหละมันเป็นไส้ใยเหมือนกับผ้าเนี่ยค่ะที่ว่าเราสามารถเชื่อมให้เป็นลวดลายได้
ระหว่าง
ค่ะ
ชาวพุทธกับพี่น้องมุสลิม
ค่ะ มุสลิมค่ะ
ผ้าของเถบานไส้ขาวนี่ของเราแตกต่างจากที่อื่นปันเผือครับพี่
ผ้าที่ใส่ขาวท่อค่ะเป็นลักก็คือผ้าไม้ไล่จนตานีค่ะเป็นผ้ามัดหมี่เป็นผ้าประจำจังหวัดปัตตานีค่ะคือผ้าจนตานีชิ้นนึงค่ะเราสามารถแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะคือส่วนแรกคือเชิงผ้าค่ะ
เชิงผ้า
เชิงผ้านั้นจะไม่มีลายเชิงผ้า
ไม่มีลาย
ริมแดง
ครับ
มันจะเป็นสีแดงมาเลยส่วนถัดมาคือส่วนของหัวผ้า
หัวผ้า
ค่ะในส่วนของหัวผ้าเนี่ยค่ะมี5 ถึง 6 ลาย
ครับ
แล้วก็สีสันต้องตัดกันค่ะมีเขียวแดงเหลือง แล้วก็มีการกันกลางระหว่างลายคือลงจวนค่ะจวนคือการเจอ
อ๋อ
คือภาษาไทยเราจวนกันคือเจอกันค่ะลายสองลายค่ะมาเจอกันส่วนถัดมาก็คือส่วนของ ตัวผ้า
ครับ
ก็มีหนึ่งลายค่ะทีนี้เราจะย้อมที่อะไรก็ได้ในส่วนตรงของตัวผ้าค่ะ
ครับผ้าพื้นนึงเนี่ยวางอีกเซตเป็นนึ่งพื้นนี่ต้องใช้เวลาเท่าไรได้ครับพี่
ผ้าหนึ่งพื้นถ้าสมมติว่าเป็นผ้าที่เคมีก็ไม่นานค่ะ แต่ถ้าว่าเป็นที่ธรรมชาตินี่ก็ใช้เวลาเริ่มตั้งแต่ว่าย้อมสีเส้นยืนทำเส้นยืนไรเนี่ยค่ะจนว่ามัดลายแล้วก็เตรียมท่อก็ประมาณ2
ครับ
เดือนได้
สุดท้ายนี้ขอบคุณนะครับพี่ที่ให้ข้อมูลดีๆให้เราได้เห็นว่าผ้ากว่าจะได้สักพื้นนึงเนี่ยมันต้องร่วมจิตร่วมใจ
ค่ะ ค่ะ
ของพี่น้องชาวบ้านทรายขาวทั้งชาวไทยมุสลิมและชาวไทยพุทธวันนี้ขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภาพต้นไม้และแสงแดด เส้นทางขึ้นเขา
กำนันครับตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนครับ
คือตอนนี้เราจะขึ้นจุดชมวิวพระใหญ่นะระยะการเดินทางก็ประมาณ 1,500 เมตร
1,500 เมตร
ก็กิโลครึ่งละ
ครับขึ้นเขา
ขึ้นเขา มันเป็นเส้นทางที่ชันพอสมควรนะถนนเส้นนี้เนี่ย อดีตเจ้าวาดก็คือท่านอาจารย์นองเป็นคนสร้าง เขาเรียกว่าเขาเทือกเขาสันคลาคีรีนี่มันเป็นรอยต่อ3จังหวัดเลยก็มีปัตตานีสงขลาและก็ยะลา แล้วเส้นทางที่ขึ้นมันจะมีประวัติอยู่ 3-4 จุดหลักๆนะเดี๋ยวจุดแรกเราก็จะถึงเขาเรียกว่าหินเทพนิมิต
เทพนิมิต
มันจะมีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งที่มันจะเป็น
ครับ
รูปคล้ายๆหน้าคนที่ใส่หมวกอยู่เดี๋ยวเราก็จะมีอีกจุดหนึ่งมันเป็นจุดไฮไลท์ที่ตอนที่ว่า อาจารย์นองแกสร้างถนนหลังนี้น่ะแกก็ขุดบ่อน้ำให้คนที่ทำถนนนั้นกิน แล้วบังเอิญเนี่ย น้ำที่แกขุดบ่อตื้นนิดเดียวเนี่ยน้ำมันไม่แห้ง มันจะมีน้ำที่ไหลออกมาจากรากไม้มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เนี่ยเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งมันก็เรียกว่าจุดผาพญางู มันจะเป็นถ้ำถ้ำหนึ่งที่หลวงปู่ทวดเคยมานั่งวิปัสสนา ถ้าเราดูประวัติกับหลวงปู่ทวดแล้วมันจะเกี่ยวกับงูใหญ่ทั้งหมดเลย
ครับ
นะเดี๋ยวจะถึงผาพญางู มันแล้วแต่มุมมองบางคนก็มองเหมือนกับว่าเป็นหัวเต่า บางคนเหมือนกับว่างูมันขดอยู่เหมือนกับงูมันขดตัวอยู่แล้วก็มันเอาหัวมาตั้งอยู่
ภาพบรรยากาศเส้นทางขึ้นเขา เห็นถนน ต้นไม้ และแสงแดด
โอเคเราก็ถึงจุดชมวิว
ภาพที่นั่งตรงจุดชมวิวเขารังเกียจ ภาพศาลาที่ประทับสมเด็จย่า
ครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะก็ตอนที่สมเด็จย่าเสด็จเมื่อปี 14ก็มาวางฐาน ศิลาฤกษ์ของฐานพระใหญ่ก็ได้ลงปรมาภิไธยไว้ก็นี่ก็คือศรีสังวาลนี่ก็กัลยาณีกับพระพี่นางนะแล้วก็สมเด็จพระเทพก็ได้มาเปิดเนตรปี56นะก็เป็นจุดหนึ่งที่เราให้เด็ก ได้เรียนรู้ได้พี่น้องต่างที่ต่างถิ่นได้มาศึกษาว่าเห็นก้อนนี้ที่สมเด็จเจ้าได้ลงปรมาภิไธยไว้นั่นคือตอนที่ท่านเสด็จมาวางฐานศิลาฤกษ์
ถือว่าเป็นอีกจุดที่สำคัญเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งนะ
ภาพหินสลักพระปรมาภิไธย เปลี่ยนภาพ ท้องฟ้า ภูเขา และต้นไม้ ภาพหมู่บ้านท่ามกลางธรรมชาติ
ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อครับ
ครับเดี๋ยวก็จะเดินไปชมพระใหญ่นะพระใหญ่ซึ่งเป็น พระที่อดีตเจ้าวัดวัดทรายขาวได้ทรงสร้างนี่ก็เป็นชื่อพระใหญ่ก็พระพุทธมหามุนินทร์ไกรโลกนาถซึ่งเป็นชื่อที่ร.9ได้ทรงพระราชทานชื่อให้กับพระองค์ใหญ่องค์นี้ฮะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดู พระใหญ่ฮะ
ภาพองค์พระใหญ่สีเหลืองทอง ไกด์และพิธีกรกำลังเดินขึ้นบันไดชมองค์พระใหญ่
ขนาดความสูงของตัวพระมีขนาดความสูงเท่าไหร่อะครับ
ก็ขนาดความสูงของพระก็ประมาณ29 เมตรเศษๆนะ
ครับ
ก่อนนี้ก็คือถือว่าเป็นจุดชมวิวก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถมองทิวทัศน์ถึงปัตตานีมองพื้นที่ตำบลทรายขาวได้แล้วก็มองวัดช่างให้
ภาพมุมสูงเห็นท้องฟ้าภูเขาและต้นไม้
ที่จริงพระองค์นี้เนี่ยฮะท่านอาจารย์นองสร้างเนี่ยพระองค์นี้จะหันหน้าไปที่มณฑปวัดทรายขาวแต่ถ้าเรามองตรงนี้พระองค์นี้จะหันหน้าไปคนละฝั่งกันก็เป็น นิมิตที่ดีพระกับวัดทรายขาวเนี่ยก็จะเชื่อมโยงกันระหว่างกันเพราะตรงนี้มันเป็นจุดที่ไปเชื่อมโยงกับมัสยิดโบราณด้วยก็คือเป็นวิถีของมุสลิมกับพี่น้องไทยพุทธเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีพิธีการต่างๆของผู้เฒ่าผู้แก่นะ เวลาเขามานั่งสวดมนต์เนี่ยตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่พี่น้องทรายขาวจะขึ้นมานั่งสวดมนต์บางปีนี่ก็จะเห็นเป็นดวงไฟเนี่ย วิ่งจากตรงนี้ไปวัดทรายขาวแล้ววิ่งจากตรงนี้ไปมัสยิด
ภาพครึ่งบนองค์พระใหญ่ ภาพดอกลีลาวดี เปลี่ยนภาพองค์พระใหญ่สีเหลืองทอง ภาพมุมสูงเห็นทุ่งนาและหมู่บ้านทรายขาว ภาพบรรยากาศภายในหมู่บ้าน
ช่วงสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าคุณผู้ชมคงสัมผัสได้เช่นเดียวกับผมในเรื่องของการอยู่ร่วมกันการให้เกียรติซึ่งกันและกันการเมตตากันการเห็นอกเห็นใจกันของสังคมสองวัฒนธรรมทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิมถึงแม้จะแตกต่างแต่ไม่แตกแยกรวมไปถึงสถานที่ประวัติศาสตร์อายุมากกว่า100 ปีและธรรมชาติที่คงไว้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ที่นี่บ้านทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีและวันนี้รายการอัสลามมูอาลัยกุมเวลาหมดแล้วครับครั้งหน้าติดตามรับชมนะครับว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมเยือนที่ไหนต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ
ตัวอย่างตอนต่อไป
ด่านสุกรสะเดามี2ด่านเป็นด่านคู่ชาวบ้านก็จะเรียกด่านที่จัดเก็บภาษีก็คือด่านในส่วนด่านพรมแดนกลายเป็นด่านนอก
การที่ว่าโควิดเกิดขึ้นเหมือนกับเราย้อนอดีตกลับไปความรู้สึกเดิมๆมันมานะความผูกพันมันก็เหนียวแน่นขึ้น
สนับสนุนโดย กสทช.และกทปส.ผลิตโดยบริษัท 641 คอร์ปอเรชั่น จำกัด PPTV HD ช่อง 36